ผมอยากให้ผู้ฟังทุกท่านลองจินตนาการแบบนี้ดูนะครับว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยสมมุติว่าเราได้รับตำแหน่งสูงสุดในบริษัทที่เรารักมากๆบริษัทนั้นเนี่ยเปรียบเสมือนตำนานของประเทศบริษัทที่เคยยิ่งใหญ่คับฟ้าแต่ในวินาทีที่เราก้าวเข้าไปนั่งเก้าอี้ประธานเนี่ยกลับพบว่าบริษัทที่เปรียบเสมือนเรือยักษ์ลำนี้เนี่ยกำลังจะจมลงสู่ก้นมหาสมุทรอย่างรวดเร็วคำถามคือเราจะทำยังไงนะครับจะกระโดดหนีเอาตัวรอดหรือจะยอมเป็นปีศาจในสายตาคนนับหมื่นเพื่อแล่เนื้อเฉือนกระดูกยอมตัดแขนตัดขาเพียงเพื่อรักษาหัวใจของบริษัทให้มันเต้นต่อไปได้ สำหรับเรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้นะครับคือตำนานการล่มสลายและการเกิดใหม่ของยักษ์ใหญ่ที่ผมว่าทุกคนคงคุ้นเคยกันดีนะครับอย่าง Panasonic จากวันที่ขาดทุนย่อยยับที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นสู่การเดิมพันครั้งใหม่กับ Tesla และเทคโนโลยีแห่งอนาคตเรื่องราวการกลับมาเกิดใหม่ของ Panasonic มีความน่าสนใจอย่างไรไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Story รายการที่จะเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปในเดือนมิถุนายนปี 2012 ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าคาซูฮิโระ สึกะเพิ่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นประธานคนใหม่ของ Panasonic ในคืนนั้นเองบนโต๊ะประชุมขนาดยักษ์เต็มไปด้วยกองเอกสารที่กระจัดกระจายเอกสารพวกนี้คือรายงานผลประกอบการจาก 88 แผนกธุรกิจที่ Panasonic มีอยู่ในตอนนั้นและเชื่อไหมครับว่ายิ่งสึกะอ่านเอกสารพวกนี้มาเท่าไหร่เขาก็ยิ่งหนาวสั่นไปถึงขั้วหัวใจนะครับเพราะสิ่งที่เขาเห็นมันไม่ใช่กำไรนะครับแต่มันคือสีแดงเถือกไปทั้งกระดาษ ในปีการเงินที่เพิ่งผ่านมา Panasonic ขาดทุนสุทธิไปมหาศาลถึง 772,000 ล้านเยนหรือตีเป็นเงินไทยในสมัยนั้นก็ราวๆ 200,000 กว่าล้านบาทลองคิดภาพตามนะครับเงิน 200,000 ล้านบาทหายวับไปในพริบตานี่คือตัวเลขการขาดทุนที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของบริษัทผู้ผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ของญี่ปุ่นแซงหน้าทั้งโซนี่และชาร์ปที่ว่าแย่แล้วในตอนนั้นนะครับ สึกะพึมพำกับตัวเองเบาๆนะครับว่านี่มันหายนะชัดๆคำถามคือยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง Panasonic เดินทางมาถึงจุดนี้ได้ยังไงจุดที่เกือบจะล้มละลายทั้งๆที่เคยเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับและเพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยเราต้องย้อนเวลากลับไปไกลกว่านั้นอีกนิดครับไปทำความรู้จักกับผีที่ยังคงสิงสถิตอยู่ในบริษัทนี้ผีที่มีชื่อว่าความสำเร็จในอดีต Panasonic ก่อตั้งขึ้นในปี 1918 โดยเทพเจ้าแห่งการบริหารอย่างโคโนสุเกะ มัตสึชิตะ ปรัชญาที่ทำให้ Panasonic ยิ่งใหญ่คับฟ้าคือสิ่งที่เรียกว่า Tap Water Philosophy หรือปรัชญาน้ำประปานะครับ แนวคิดนี้เนี่ยเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆ มัตสึชิตะบอกว่าภารกิจของบริษัทก็คือการผลิตสินค้าคุณภาพดี ออกมาให้ได้เยอะๆเหมือนน้ำประปาเพื่อให้ราคาถูกที่สุด จนคนจนก็สามารถซื้อหามาใช้ได้ และมันก็ได้ผลจริงๆนะครับในยุคศตวรรษที่ 20 ยุคที่โลกยังขาดแคลนเครื่องใช้ไฟฟ้าคือสิ่งมหัศจรรย์ Panasonic ผลิตทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าออกมาขายดิบขายดีจนกลายเป็นมหาอำนาจ แต่ โลกธุรกิจมันโหดร้ายตรงที่สูตรสำเร็จของเมื่อวานมันคือยาพิษของวันนี้นะครับ เพราะเมื่อโลกเข้าสู่ยุคดิจิตอลยุคอินเทอร์เน็ตและยุคของสมาร์ทโฟนปรัชญาน้ำประปาเนี่ยมันเริ่มใช้ไม่ได้ผล เพราะใครๆก็ผลิตของถูกได้ จีนก็ทำได้เกาหลีก็ทำได้ แถมถูกกว่าด้วย Panasonic ในยุคทศวรรษที่ 2000 กลายเป็นคนป่วยที่ตัวบวมฉุนะครับ พวกเขามีสินค้าเยอะเกินไปมีถึง 88 แผนกธุรกิจ ให้ลองนึกภาพดูนะครับ ตั้งแต่ทีวี เครื่องปิ้งขนมปัง ยันแผงวงจรไฟฟ้า แต่ละแผนกทำงานแยกกันเหมือนเป็นบริษัทคนละบริษัทไม่คุยกันต่างคนต่างอยู่ หรือที่ภาษาธุรกิจเรียกกันว่าไซโลนั่นเอง และที่หนักที่สุดก็คือความผิดพลาดในการเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์ นั่นคือสงครามทีวี ในช่วงปี 2000 โลกกำลังเปลี่ยนถ่ายจากทีวีจอแก้วอ้วนๆไปสู่ทีวีจอแบน Panasonic มั่นใจนะครับว่าเทคโนโลยีของตัวเองที่ชื่อว่าพลาสมาคือที่สุดของความบันเทิง ก็ต้องยอมรับกันจริงๆนะครับว่าในแง่คุณภาพพลาสมาดีกว่าคู่แข่งอย่าง LCD จริงๆนะครับ สีดำที่ดำสนิท ภาพที่คมชัดในฉากเคลื่อนไหว วิศวกรของ Panasonic หลงไหลในเทคโนโลยีนี้มาก จนแทบจะบูชามันด้วยซ้ำนะครับ แต่พวกเขาหลงลืมความจริงข้อหนึ่งไปครับ ผู้บริโภคส่วนใหญ่ไม่ได้ตาเทพขนาดนั้น สิ่งที่ผู้บริโภคต้องการคือทีวีที่บาง เบา ไม่ร้อน ไม่กินไฟ และที่สำคัญคือถูกนะครับ ซึ่งเทคโนโลยี LCD ที่นำโดย Samsung และ LG ตอบโจทย์นี้ได้ดีกว่า ในขณะที่ Samsung พัฒนา LCD ให้ถูกลงเรื่อยๆ และขายได้เป็นเทน้ำเทท่า Panasonic กลับดื้อดึงทุ่มเงินลงทุนสร้างโรงงานผลิตจอพลาสมาแห่งใหม่มูลค่ามหาศาล โดยเชื่อมั่นว่าเดี๋ยวลูกค้าก็เข้าใจ เดี๋ยวคนก็กลับมาซื้อของดี แต่มันไม่เคยเกิดขึ้นครับ ตลาดทีวีพลาสมาหดตัวลงอย่างรวดเร็ว ยิ่งผลิตยิ่งเจ็บ ยิ่งขายยิ่งขาดทุน และนั่นคือสาเหตุของตัวเลขสีแดง 700,000 กว่าล้านเยน ที่วางอยู่บนโต๊ะของซึกะในคืนนั้นนั่นเอง ตัดภาพกลับมาที่คุณคาซูฮิโร่ สึกะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผู้ชายคนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นลูกหม้อของ Panasonic มาตั้งแต่ปี 1979 แต่เขาไม่ใช่ผู้บริหารสายการตลาดหรือสายการเงินแบบทั่วๆไป เขาเติบโตมาจากสาย R&D หรือฝ่ายวิจัยและพัฒนา และเคยไปเรียนต่อที่อเมริกาทำให้เขามีวิธีคิดที่ค่อนข้างนอกคอก ไม่เหมือนผู้บริหารญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม ซึ่งเมื่อเขารับตำแหน่งสิ่งแรกที่เขาทำก็คือการพูดความจริงที่เจ็บปวดที่สุด ในงานประชุมผู้ถือหุ้นครั้งแรก เขาประกาศลั่นกลางที่ประชุมว่าในโลกของสินค้าอิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริโภค เราคือผู้แพ้ ประโยคนี้เนี่ยเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจพนักงาน Panasonic นับแสนคนนะครับ ศักดิ์ศรีของซามูไรถูกทำลายจนป่นปี้ แต่ Tsuga บอกว่าถ้าไม่ยอมรับว่าแพ้ เราจะไม่มีวันชนะ และปฏิบัติการผ่าตัดครั้งใหญ่ที่สุดจึงเริ่มต้นขึ้น Tsuga เริ่มต้นด้วยการเชือดแผนกที่ใหญ่ที่สุดของบริษัทนั่นก็คือแผนกทีวีพลาสมา ให้เรานึกภาพถึงแรงต้านดูนะครับ วิศวกรระดับหัวกะทิที่ทุ่มเททั้งชีวิตพัฒนามันมา ผู้บริหารรุ่นเก่าที่อนุมัติโครงการนี้ทุกคนรุมคัดค้าน แต่ Tsuga ไม่ฟังนะครับ เขาดูที่ตัวเลข และตัวเลขบอกว่ามันคือเนื้อร้าย ในปี 2013 เขาประกาศยุติการพัฒนา Plasma TV ทั้งหมด และปิดฉากการผลิตอย่างถาวรในปี 2014 ยังไม่พอนะครับ Tsuga หันไปมองที่สำนักงานใหญ่ เขาพบว่ามีพนักงานนั่งทำงานอยู่ที่สำนักงานใหญ่ถึง 7,000 คน คนเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ผลิตสินค้า ไม่ได้ขายของ แต่ทำหน้าที่แค่ออกระเบียบตรวจสอบและสร้างขั้นตอนเอกสารที่มันยุ่งยาก Tsuga สั่งลดจำนวนพนักงานที่สำนักงานใหญ่จาก 7,000 คนเหลือแค่ 130 คน ฟังไม่ผิดนะครับ จาก 7,000 เหลือ 100 กว่าคนเท่านั้น เขาไม่ได้ไล่ออกทั้งหมดนะครับ แต่เขาส่งคนเหล่านั้นลงไปหน้างาน ไปอยู่ตามโรงงาน ไปอยู่ฝ่ายขาย ไปทำมาหากินจริงๆ ไม่ใช่นั่งสั่งการอยู่บนหอคอยงาช้าง นี่คือการทำลายกำแพงระบบราชการที่กัดกินบริษัทมานานหลายสิบปี เขาลดจำนวนแผนกธุรกิจจาก 88 แผนกยุบรวมปรับโครงสร้างจนเหลือเพียง 37 แผนกเพื่อให้คล่องตัวขึ้น การกระทำของเขาเนี่ยทำให้พนักงานจำนวนมากเกลียดเขานะครับ สหภาพแรงงานสื่อใหญ่วิจารณ์แต่ Tsuga กัดฟันทนเพราะเขารู้นะครับว่าถ้าไม่ยอมเจ็บวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้จะไม่มี Panasonic เหลืออยู่บนโลกใบนี้ ซึ่งหลังจากห้ามเลือดหยุดการขาดทุนได้แล้ว โจทย์ต่อไปยากกว่าเดิมนะครับ คือการหาทางเติบโต ในเมื่อธุรกิจทีวีและเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านมันแข่งขันไม่ได้อีกต่อไป เพราะสู้ราคาแบรนด์จีนและเกาหลีไม่ไหว Tsuga จึงตัดสินใจหักพวงมาลัยเลี้ยวกลับ 180 องศาเลยก็ว่าได้นะครับ เขาประกาศทิศทางใหม่ว่า Panasonic จะไม่เน้นขายของให้คนทั่วไปตามบ้านอีกแล้ว แต่จะมุ่งสู่ตลาด B2B หรือ Business to Business หรือการขายของให้ภาคธุรกิจด้วยกัน โดยเฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์ และนี่คือก้าวที่กล้าหาญที่สุดก้าวหนึ่งในประวัติศาสตร์ธุรกิจสมัยใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ ในปี 2014 Tsuga บินไปที่อเมริกา เพื่อจับมือกับชายบ้าพลังที่ชื่อว่าอีลอน มัสก์ในตอนนั้นเทสลายังเป็นแค่บริษัทรถยนต์เล็กๆที่ขาดทุนซ้ำซาก และคนส่วนใหญ่มองว่าเป็นแค่ของเล่นคนรวย แต่ Panasonic พวกเขามองเห็นอนาคตนะครับ พวกเขาเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรผู้ผลิตแบตเตอรี่รายหลักให้กับเทสลา Panasonic ทุ่มเงินกว่า 1,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ 50,000 ล้านบาท เพื่อร่วมสร้างโรงงานยักษ์ Gigafactory ที่รัฐเนวาดา หลายคนหาว่าสึกะบ้านะครับ เอาเงินบริษัทที่เพิ่งฟื้นไข้ไปลงขันกับบริษัทรถยนต์ที่ลูกผีลูกคน แต่สึกะมองว่าแบตเตอรี่คือหัวใจของรถยนต์ไฟฟ้า และรถยนต์ไฟฟ้าคืออนาคตของโลก ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ การเดิมพันนั้นเนี่ยมันกลายเป็นแจ็คพอตนะครับ เพราะเมื่อเทสลาเติบโตระเบิดเถิดเทิง Panasonic ก็พลอยได้อานิสงส์ไปด้วยนะครับ กลายเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าอันดับต้นๆของโลก ธุรกิจแบตเตอรี่กลายเป็นเครื่องจักรทำเงินเครื่องใหม่ที่เข้ามาแทนที่ทีวี แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ สึกะรู้ดีว่าการพึ่งพาเทสลาเจ้าเดียวมันเสี่ยงเกินไป และดูเหมือนอีลอน มัสก์ก็เป็นคนที่คาดเดาอะไรไม่ได้นะครับ เขาจึงเดินเกมต่อด้วยการจับมือยักษ์ใหญ่บ้านเดียวกันอย่างโตโยต้าในปี 2020 Panasonic และ Toyota ก่อตั้งบริษัทร่วมทุนชื่อยาวเหยียดว่า Prime Planet Energy and Solution หรือ PPES ดีลนี้เนี่ยฉลาดมากๆนะครับ เพราะมันคือการเอาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ของ Panasonic มาผนวกกับความสามารถในการผลิตและตลาดของ Toyota เพื่อครองตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในฝั่งเอเชียและญี่ปุ่น เห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับว่า Panasonic เนี่ยเปลี่ยนตัวเองไปมากมายขนาดไหนนะครับ จากบริษัทที่คนจำภาพว่าขายทีวีขายถ่านไฟฉาย ตอนนี้พวกเขากลายเป็นกระดูกสันหลังของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าโลกไปซะแล้วนะครับ และก้าวล่าสุดที่น่าจับตามองที่สุดก็คือการที่ Panasonic ตระหนักว่าแค่ขายฮาร์ดแวร์ก็คือแบตเตอรี่และชิ้นส่วนมันยังไม่พอนะครับ เพราะฮาร์ดแวร์นานวันไปราคาก็จะตกกำไรก็จะบางลงเรื่อยๆ สิ่งที่ทำกำไรได้ยั่งยืนกว่านั้นก็คือซอฟต์แวร์และโซลูชัน ในปี 2021 Panasonic จึงทุ่มเงินก้อนมหึมาถึง 7,100 ล้านดอลลาร์ หรือกว่า 200,000 ล้านบาทนะครับ ซื้อกิจการบริษัทซอฟต์แวร์สัญชาติอเมริกันที่ชื่อว่า Blue Yonder ทั้งหมด 100% Blue Yonder ทำอะไรนะครับ พวกเขาคือผู้เชี่ยวชาญด้าน AI และ Machine Learning สำหรับการจัดการ Supply Chain ให้ลองนึกภาพ Walmart หรือ Coca-Cola นะครับ พวกเขาต้องขนส่งสินค้าเป็นล้านๆชิ้นไปทั่วโลก Blue Yonder คือสมองกลที่ช่วยคำนวณว่าต้องส่งของกี่ชิ้นไปที่ไหนเมื่อไหร่ เพื่อให้ประหยัดที่สุดและเร็วที่สุด การซื้อ Blue Yonder คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้ Panasonic ยกระดับตัวเองจากคนขายอะไหล่กลายเป็นผู้ให้บริการโซลูชันอัจฉริยะแบบครบวงจรทั้งฮาร์ดแวร์ก็คือกล้องและเซ็นเซอร์ รวมถึงซอฟต์แวร์ก็คือระบบวิเคราะห์ต่างๆนะครับ สุดท้ายบทสรุปของเรื่องนี้นะครับ แม้ว่าวันนี้เนี่ย Kazuhiro Tsuga จะก้าวลงจากตำแหน่งประธานไปแล้ว แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้คือมรดกที่ล้ำค่าที่สุดนะครับ จากบริษัทที่ขาดทุนวันละ 2,000 ล้านบาท และเกือบจะกลายเป็นชื่อในอดีตไปแล้วนะครับ วันนี้ Panasonic กลับมาทำกำไรได้อย่างแข็งแกร่ง แม้รายได้รวมเนี่ยอาจจะไม่หวือหวาเท่าสมัยก่อน แต่คุณภาพของกำไรเนี่ยมันดีกว่าเดิมมากๆ Panasonic ในวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แบรนด์ทีวีที่เราจะเดินไปซื้อในห้างบ่อยๆอีกแล้วนะครับ แต่พวกเขาแฝงตัวอยู่ในรถไฟฟ้าที่เราขับ อยู่ในแบตเตอรี่ที่เก็บพลังงานแสงอาทิตย์ อยู่ในระบบโรงงานอัจฉริยะ และอยู่ในซอฟต์แวร์ที่ขับเคลื่อนระบบขนส่งของโลก เรื่องราวของ Panasonic สอนให้เรารู้นะครับว่ามันไม่มีอะไรยั่งยืนค้ำฟ้า ความสำเร็จในอดีตเนี่ยมันไม่ใช่หลักประกันของอนาคต ปรัชญาที่เคยศักดิ์สิทธิ์อาจจะกลายเป็นกรงขังได้นะครับ ถ้าเราไม่รู้จักปรับใช้ สิ่งที่ Kazuhiro Tsuga ทำคือความกล้าหาญที่จะยอมรับความจริง ว่าโลกเปลี่ยนไปแล้ว และเราต้องเปลี่ยนตาม ไม่ใช่รอให้โลกหมุนกลับมาหาเรา เพราะมันจะไม่มีวันเกิดขึ้นนั่นเอง ถ้าวันนั้นสึกะไม่กล้าทุบหม้อข้าวตัวเอง ไม่กล้าฆ่าธุรกิจหลักอย่าง Plasma TV วันนี้เราอาจจะเห็นชื่อ Panasonic เป็นเพียงแค่หน้าหนึ่งในหนังสือประวัติศาสตร์ธุรกิจที่ถูกลืมก็เป็นได้ นั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของการกลับมาเกิดใหม่ของ Panasonic ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Bloomberg Logically Answer Reuters Nikkei New York Times สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ